อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องสล็อตบังนุด้วยนะครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยรายการนะผมนะเจอกันอีกแล้วกับบังนุในช่องสล็อตบังนุวันนี้มาในทุนห้าสิบเท่านั้นเองมาเลย ลุ้นกันเลยครับผมนะว่าทุนน้อยมันจะต่อยหนักจริงๆหรือเปล่าตอกย้ำหน่อยเออมาดิคูณสิบโอ้โห มา bet แรกก็มาเลยแมวทองเงินรางวัลก้อนโตรางวัลเมกะนะครับผมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามาไปเอ้ยอ้าว มาหมุนแรกก็มาเลยครับผมนะ scatter โอ้โห มาเลยสิบหมุนฟรีๆกับ bet ห้าบาทเท่านั้นเองมา จบสิบหมุนนี้ครับผมนะมาจะลุ้นกันนะผมนะว่าเราบางนุจะได้เท่าไหร่ มา มาอีกหกหมุน เออเจแตกมาสวยครับผมนะยังคูณสี่อยู่เฮ้ยชูชิมาคูณสี่มาเออแมวทองมาหน่อยดิคูณหกแล้ว มายังไงครับผมนะอีกห้าหมุนเอ้ยแมวทองมาสามตัวไปดิคูณสิบสอง อย่ามาแต่ตัวคูณได้ไหม ตัวแตกต้องมาแล้วโอ้โหคูณสิบสี่มาอีกสองหมุนต้องแตกให้แล้วแหละจังหวะนี้อือคูณสิบหกมาสิบแปดแล้ว ตัวแตกไปไหนเนี่ยอย่าว่าวดิเออนี่ไงตัวแตกมาแล้วครับผมโอ้โห เกือบว่าวครับผมนะเงินรางวัลก้อนโตครับผมนะหนึ่งร้อยโคตรสุดโคตรเอากับลัคกี้เนโกะนะครับผมนะนี่เงินรางวัลรวมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสองนี่ขนาด bet น้อยเนี่ย bet ห้าเอง กับทุนที่ห้าสิบบาทตอนนี้บางเริ่มมีทุนเยอะแล้วขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วกันมาเคมากับแมวทองมาสวยครับจังหวะนี้ เออสิบแตกไป เวลต้องมาแล้วเวลต้องมาแล้วจังหวะนี้เวลตัวที่สองครับผม เวลตัวที่สองมายังไง ยังไงต่อ ไปกันต่ออีกสิบหมุนเลย กับ bet สิบนะมาอย่าว่าวหนักอย่าว่าวหนักดิเออแตกไปชูชิแล้วก็เวลไปอีกหนึ่งตัวโคตรสุดโคตรเอาครับผมนะ เป็นเกมที่ทำรายได้ถล่มทลายให้บังนะผมนะจากทุนน้อยๆตอนนี้เริ่มมาไม่ scatter มาสามตัวจังหวะนี้จังหวะนี้มาเรียบร้อยผมนะ scatter อีกแล้วผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยมาสิบหมุนเคแตกไปสวย แมวทองมา ขอหน่อยเร็ว ขอแตกหนักๆเลยเร็ว ตอกย้ำว่ามันเป็นแมวทองคำจริงๆนะผมนะไม่ใช่แมวผีไม่ใช่แมวนรกอย่างที่หลายคนรีวิวกัน เออบังนุมารีวิวให้แล้วว่ามันเป็นแมวทองคำจริงๆจังหวะนี้ scatter scatter ใน scatter หรือเปล่า จะได้สิบหมุนฟรีๆโอ้โห มาให้อยากแล้วก็จากไปนะ scatter เนี่ย เออนึกว่าจะได้สิบหมุนฟรีๆอีก มาแต่ยังมีตัวคูณอยู่เออคูณไปดีคูณสิบสองฮะ นี่ขนาด bet แค่สิบบาทนะเนี่ย อ่าเป็นไงคูณสิบสองมาสองร้อยแปดสิบแปดจังหวะนี้ผมนะเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยแปดสิบแปดอ้าว ลองคิดดูนะผมนะถ้าท่านผู้ชมลอง bet สัก ห้าสิบ bet ร้อยนี่จะเป็นยังไงเออ สำหรับเวลาที่เล่นบังนุบอกไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมนะว่าเล่นตอนไหนเวลาไหนจังหวะไหนที่มันแตกดีแบบนี้เงินรางวัลรวมสี่ร้อยหกสิบห้าโคตรสุดโคตรเอาอะครับน้องๆมาอีกครับผมนะเอ้ยแตกมาเลย แตกมาหนักๆเลย มาขออนุญาตเพิ่ม bet หน่อยละกันเป็น bet ยี่สิบจังหวะนี้ จังหวะนี้เป็นไง จังหวะนี้แตกโคตรรัว โคตรเอาโคตรสุดมา ไปเลยสิบหมุนครับกับ bet ยี่สิบปึ๊บ นี่เย้ หมุนแรกก็มาเลยเวลต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เวลมาตั้งเยอะเมื่อกี้ไม่มาให้ไม่แตกให้โอ้โหอย่างว่าวเลยเอออย่าว่าวหนักครับผมนะแมวทองมาจังหวะนี้คูณสิบไปดิ คูณสิบไปดิเย็ดโดโคตรสุดเงินรางวัลก้อนโต เอ้ยเงินรางวัล super mega หนึ่งพันสามร้อยโอ้โห นี่ขนาด bet น้อยๆนะเนี่ยมาเลย ขออนุญาต bet หนักๆหน่อยละกันจังหวะนี้ ก็ bet ห้าสิบไปเลยครับผมนะ นี่เรามีกำไรแล้วเราก็ bet เยอะขึ้นนะผมนะ ส่วนใครที่อยาก bet มากผมนะก็สามารถ bet ได้มากกว่านี้เลย เออแต่ทำ step บางครับผมนะมีทุนน้อยก็เริ่มจาก bet น้อยๆไปก่อนนะผมนะแล้วก็ไปหา bet เยอะๆนี่สิบแตกไปพร้อมกับแมวทองมาคูณสอง ซูชิแตกไปอีกจังหวะนี้ จังหวะนี้แตกไปอีกโอ้โหแตกโคตรรัว เอ้ยโคตรรัวครับน้องๆดูเอาแล้วกันนะผมนะมาเลยขอ bet หนักไปเลยกับ bet หนึ่งร้อย มาทุนมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหอย่าว่าวดิมาอีกสิบหมุนไป นี่แตกไปครึ่งหน้าดิเคกับแมวทองมาคูณสี่โอ้โหนี่ยังแตกอีกเรื่อยๆคูณหก โอ้โหโคตรสุดมา scatter สามตัวจังหวะนี้มันจะมาไหมเงินรางวัลก้อนโตครับผมนะโอ้โห เงินรางวัล mega สามพันเจ็ดร้อยโอ้โห แต่เสียดายเมื่อกี้ scatter มาสามตัวนะถ้าจะมาสักสี่ตัวหน่อย เออให้ได้เข้า scatter ให้ได้หมุนฟรีหน่อยเอออยากรู้ว่า bet ร้อย scatter เข้ามันจะเป็นยังไง นะ โอ้โห มา จากทุนแค่ห้าสิบบาทนะผมนะตอนนี้มาเฮ้ยเฮ้ย scatter มาจริงด้วย scatter มาใน bet ร้อยครับผมท่านผู้ชมน้องๆที่เคารพรักลองดูเอาละกันผมนะว่าเกม Lucky Neko แมวทองคำมันแตกหนักแค่ไหนมันแตกรัวแค่ไหน นี่ A แตกไปสวย พร้อมกับคูณหก พร้อมกับคูณหกครับแมวทองจังหวะนี้ต้องเป็นคูณแปดแล้ว โอ้โหไม่มาให้ เออคูณแปดมาพร้อมกับแตกไปดี แตกไปดี เหลืออีกหกหมุนครับมาลุ้นกันนะผมนะจบหมุนนี้ ปังจะได้เงินเป็นเท่าไหร่ อี ซูชิไปแมวทองมา จังหวะนี้คูณสิบสองแล้วมันต้องได้เยอะกว่านี้ดิ ต้องแตกแล้วแหละโอ้โห มา เออต้องแตกแบบนี้ครับต้องแตกแบบนี้ครับน้องๆขอหนักๆหน่อยเร็วหมุนสุดท้าย มา โอ้โหได้แต่แมวทองผมนะแต่ก็ยังดีครับผมนะเงินรางวัลรวมครับผมนะ สามพันเก้าสิบ โคตรสุดโคตรเอา มา เอฟ ซี บังนุอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้บังด้วยอยากให้บังทำคลิปไหนคอมเมนต์กันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า